พฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้โปรไบโอติกดีๆในร่างกายลดลงมีอะไรบ้าง 1. แน่นอนว่าต้องเป็นการสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ 2. น้ำตาลค่ะ ใครเป็นสายหวานต้อง balance ดีๆนะคะ 3. ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย 4. ทำงานหนัก เครียดพักผ่อนน้อยค่ะ ซึ่งใครที่มีโปรไบโอติกน้อยนะคะ ก็อาจจะทำให้ป่วยบ่อย ขับถ่ายยากอาหารไม่ย่อย หรือท้องเสียง่ายก็เป็นไปได้ค่ะ ดังนั้นหากใครไม่ทำพฤติกรรมตามที่บอกมาข้างต้นนะคะ ก็จะทำให้โปรไบโอติกดีๆเนี่ยมีชีวิตรอดในร่างกายมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครกำลังมองหาตัวช่วยนะคะ แนะนำโปรไบโอติกของ MEDNEX เลยค่ะ ให้เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้ปริมาณโปรไบโอติกในร่างกายของเราเนี่ยมีมากขึ้นนะคะ โดยจุดเด่นของเขาคือใน 1 แคปซูลเนี่ยมีโปรไบโอติกมากถึง 10 สายพันธุ์ รวมแล้วกว่า 5,125 ล้าน CFU และยังใส่พรีไบโอติกที่เป็นอาหารของโปรไบโอติกมาอีก 3 ชนิดค่ะ ใครที่มีพฤติกรรมเสี่ยงตามต้นคลิปนะคะ หรือใครที่อยากดูแลตัวเองแนะนำโปรไบโอติกของ MEDNEX เลยค่ะ โดยใน 1 กระปุกนะคะ จะมีด้วยกัน 30 แคปซูลค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปหรือกดผ่าน TikTok Shop เลยก็ได้ค่ะ หรือใครสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์มาตอบให้ค่ะ